ผมพูดได้เลยว่าในสภามีพรรคการเมืองน้อยมากที่ไม่มีเจ้าของ
ทำไมคนเขาเรียกว่าเจ้าพ่อ วันที่สี่เนี่ยจะจบไหมโหวตนายก ถามจากใจตอบจากใจด้วยนะระหว่างเศรษฐากับลุงป้อมเลือกใครครับ อีกสองวันนะครับคุณผู้ชมครับเราจะได้โหวตนายกรัฐมนตรีกันอีกครั้งหนึ่งแต่จะครั้งสุดท้ายหรือเปล่า ผมว่ายังไม่มีใครตอบได้นะครับหลายคนจำฉากทัศน์ในการประชุมรัฐสภาวันที่สิบเก้ากรกฎาคมได้นะครับ เขาว่าบู๊กันหลายคู่นะครับแต่วันนี้ผมพามาชมคู่เอกกันแล้วกันนะครับผมมาคุยกับคนที่หลายๆท่านนะครับจดจำกันได้ดีนะครับในการอภิปรายโหวตนายกรัฐมนตรีครั้งนั้นนะครับนั่นคือคุณชาดา ไทยเศรษฐ์นะครับรองหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยครับวันนี้คุยกันสบายๆนะครับเพราะว่าการเมืองมันเป็นเรื่องเครียดนะครับถ้าคุยกันเครียดด้วยก็เดี๋ยวก็จะเครียดไปใหญ่นะครับสวัสดีครับพี่ชาดาครับ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีครับ ขออนุญาตเรียกพี่นะครับ
ครับ ครับผม
คนเรานี่ก็ฉวัดเฉวียนกันไปมาหลายรอบนะครับมีคนเขาเขาก็สงสัยว่า โหวตนายกข้างหน้าเนี่ยจะเห็นพี่ชาดาลุกขึ้นอภิปรายอีกไหมครับ
ผมไม่อภิปรายเพราะได้พูดไปหมดแล้วนะครับผมผม
อ๋อครับ
ผมว่าผมผมได้พูดแล้วก็พูดแทนคนไทย
อืมอืม
จำนวนมากนะครับผมแล้วผมก็ว่าผมผมได้พูดแล้วในนามพรรคเราก็แสดงจุดยืนชัดเจน
อืม อืม
ว่าว่าเราเอาใครไม่เอาใครนะครับ
ครับ
มันน่าจะจบให้คนอื่นเขาให้ความเห็นกันบ้างครับผม
ให้แสดงมั่ง
<laughs> ครับผม
<laughs> เดี๋ยวจะมีชาดาคนเดียวไม่ได้
ครับผมถูกต้อง
อืม ทีนี้มันมีอยู่อันหนึ่งที่ก็มีคนสงสัยอีกแหละที่พูดออกมาว่าถ้าก้าวไกลยอมถอยเรื่องหนึ่งหนึ่งสองเนี่ยภูมิใจไทยจะโหวตให้ทั้งพรรคพูดจริงหรือพูดเล่น
ผมผมบอกอย่างนี้นะครับวันนั้นเป็นมติพรรคนะครับ
เหรอครับ
ผมพูดครั้งแรกเนี่ยผมพูดในนามมติพรรคนะครับเพราะว่าเราตกลงกันว่าให้พรรคพูดพรรคละหนึ่งคนนะครับผม
โอ้ อืมอืม
แล้วผมเองเนี่ยในที่ประชุมพรรคมอบให้ผมพูดนะครับมอบให้ผมอภิปรายแล้วก็
ครับ
ยังไงครับ แล้วเราก็ก็คุยกันเรื่องนี้นะครับคุยกันเรื่องนี้ทางพรรคบอกโอเคเลย
อืมอืม อืม
ถ้าเขา รับปาก
อืม
เรื่องหนึ่งหนึ่งสอง
ครับ
นะครับเราก็เราก็จะลงให้แล้วไม่ไปเป็นรัฐบาลร่วมกับเขาด้วยนะครับผมเพื่อให้เกมมันจบนะการที่ผมอภิปรายเนี่ยคุณไม่ดีอย่างนั้นคุณไม่ดีอย่างนี้
อืมอืม อืมอืมอืม
แล้วก็ไม่มีทางออกให้เขา
ครับ
ถูกไหมฮะแต่นี่เราบอกว่าเราไม่ชอบนโยบายของเขาอย่างนี้
ครับ อ่า
แล้วเราก็มีทางออกให้เขานะครับไม่ไม่ใช่ว่าขึ้นมาด่าแล้วก็นั่ง
อ่า อืม
หรือว่าอะไรอย่างเงี้ยแต่นี่เราเสนอ
ครับ อืม
เรามีการเสนอด้วยนะครับเพราะว่าเราต้องการนายกรัฐมนตรีเราก็เสนอเสนอปั๊บเนี่ยถ้าเขารับตอนนั้นก็จบแล้วครับผมวันนั้นเป็นมติพรรคนะ
ครับ อืม อืม
ผมพยายามบอกหลายคนว่าเอ่อมันเป็นมติพรรคของภูมิใจไทย
อืม
ที่เราจะสนับสนุนถ้าไม่มีหนึ่งหนึ่งสองนะครับผมซึ่งตอนนั้นเราเราก็จริงๆแล้ว
อืม
แหม ผมก็กลัวคุณพิธารับเหมือนกันนะ
<laughs>
คือแต่ถ้ารับมันก็จบอะนะครับผมมันเหมือนห่างเก้าอี้นายกห่างคืบเดียวแล้วผมเชื่อว่าคุณพิธาก็อยากรับ
อืมอืม อืม
แต่มันก็อย่างว่าคำว่าพรรคนะ
อืม
มันไม่ได้ประกอบด้วยคนคนเดียวใช่ไหมล่ะ
ครับอืม อืม
ผมกำลังมองว่าทำไมสังคมไม่มองกลับมั่งว่าพรรคท่านเผด็จการหรือเปล่า
อืม
ท่านไปชี้ที่คนอื่นว่าเผด็จการเนี่ย
อืม
แต่ผมถามว่าท่านเผด็จการหรือเปล่า
อืม
ท่านมีเจ้าของพรรคหรือเปล่า
อืม
ท่านมีผู้นำทางจิตวิญญาณที่สั่งได้ทั้งพรรคหรือเปล่า
อืม
ในพรรคท่านมีอิสระเสรีในการแสดงความคิดเห็นแค่ไหน
อืม
ในพรรคท่านมีการแสดงออกซึ่งเป็นความต้องการของของพรรคกับของบุคคลเนี่ยเป็นอย่างไรนะครับ
อืม
ไม่ใช่ว่ามองกลับไปดีๆนะครับ
ครับ
ผมอยากให้สังคมไทยในหยุดคิดนิดนึง
อืม
แล้วค่อยๆมองผมพูดได้เลยว่า ในสภามีพรรคการเมืองน้อยมากที่ไม่มีเจ้าของ
อืม
นะครับ
ครับ
ผมไม่อยากจะไปพูดอะไรมากนะครับเพราะว่า
อา ๆ ๆ
พรรคนี้มีเจ้าของป่ะ
อืม
ใช่ไหม
ครับ
มันเป็นเรื่องที่ว่าถ้ามีอ่าเป็นเป็นพรรคที่ว่าเป็นคนรุ่นใหม่แต่ถามว่าไม่มีคำว่าเยสมีแต่คำว่าโนอย่างเดียวนะมันเผด็จการไหม
อืม ครับ
นะครับผม
เขา
ผมผม
เขาบอกว่า สิบสี่ ล้านเสียงไง เจ้าของพรรคเขา
ผมถามอย่างลูกผู้ชายนะครับแล้วผมพูดสิบสี่ล้านเสียงได้มาจากการศรัทธายอมรับ
ครับ อืม
หรือการล้างสมอง
อืม
นะการโฆษณาชวนเชื่อนะครับ
อืมอืม
ผมถามคนสิบสี่ล้านคนนะคุณลงด้วยอะไร
ครับ
ลงจากตรงนี้ป่ะ
อืม
โซเชียลป่ะ
อืม
นะครับ
อืม
อย่ามาอ้างผมเนี่ยครับ
ครับ
สี่หมื่นสามพัน
ครับ
ประชาชนเลือกผมว่าผมไม่เคยตัดสินใจอะไรเองบางครั้งผมก็เคยถึงขนาดต้องกลับไปถามประชาชนเหมือนกัน
อืม
แล้วบางอย่างประชาชนมอบไปผมผมก็ต้องตัดสินใจเหมือนกัน
ครับ
นะอาจจะไม่ถูกใจประชาชนแต่ผมเลือกผมไปผมมาเป็นผู้นำแล้ว
อา
ผมต้องตัดสินใจได้แต่ไม่ใช่มาย้อนว่าผมก็เหมือนพรรคท่านพูดแล้วทำ
ครับ อืม
ตลกนะครับตลกนะครับแล้วก็หลายคำตอบเป็นภาษาอังกฤษผมมันเด็กบ้านนอกครับ
<laughs> อืมอืม
เรียนว่าไม่ค่อยฟังไม่ค่อยรู้เรื่อง
เดี๋ยว เดี๋ยวเนี่ย ว่าเขาอีกแล้ว เดี๋ยวทัวร์ลงอีก
อ๋อ
ช่วง ช่วงวันหยุดที่ผ่านมาเนี่ย ได้ข่าวว่าทัวร์ลงอุทัยเยอะนะ
อ๋อทัวร์นักท่องเที่ยวครับเยอะมากเลยครับ
อืม ๆ <laughs>
ทัวร์นักท่องเที่ยวเยอะมากเลยจะไปหาผมหรือเปล่าไม่รู้นะครับแต่
อืม
อุทัยเป็นเมืองน่าเที่ยวอยู่แล้วนะครับ
ครับ
อุทัยเป็นเมืองผมว่าซึ่งในในโลกปัจจุบันเนี้ยเรามีความเป็นตัวตน
อืม
เป็นเมืองที่มีความเป็นตัวตนของตัวเองสูงครับผม
ครับ ผมไปตอกลงยา นึกว่าอยู่สีลม
ครับ <laughs> คนเยอะมาก
คนเยอะ
ครับผม
ครับวันเสาร์นี่จะ จะเปิดทุกวันเสาร์ใช่ไหมครับที่ตอกลงยา
อืมครับผม เราก็ต้องยอมรับนะครับว่าเราก็จะสร้างเมืองอุทัยมาได้อย่างนี้นะครับ
อืม
เราใช้เวลาพอสมควร
อืม
จากความที่เป็นเมืองเล็กเมื่อก่อนมันไม่มีระบบคือข่าวไม่ออกทีวีไม่มีก็ลำบากนะครับแต่เดี๋ยวนี้เนี่ยมันมีระบบโซเชียลซึ่งซึ่งเราก็ทำมาถึงตรงนี้เราก็ภูมิใจนะครับว่า
อืม ครับ
เมืองเราเป็นเมืองท่องเที่ยวที่เป็นเมืองอนุรักษ์พอสมควรนะครับผม
อืม ครับ
ถือว่าได้รับเป็นเมืองเก่าแล้วนะครับในเขตเทศบาลเมืองครับผม
อืม ครับครับครับ ไม่มีตึกสูงเลย
ครับผม
อืม ถามจริงพี่ชาดาเคยสำรวจตัวเองบ้างไหมว่าทำไมคนเขาเรียกว่าเจ้าพ่อ
ถามว่าผมเป็นเจ้าพ่อไหมเนี่ยผมไม่ใช่เจ้าพ่อแน่นอน
อืม
นะครับเพราะเจ้าพ่อต้องอยู่ศาลแต่ถ้าถามว่ามีอิทธิพลไหม
อืม ครับ
ผมมีครับ
อืม
นะถามเอ่อ คือคนเราที่มาไม่เหมือนกันเนาะ
ครับ
ผมมาจากลูกกำพร้า
อืม
พ่อแม่ถูกฆ่าตายผมสู้ชีวิตมานะครับแล้วผมก็บุคลิกผมก็ชัดเจน
อืม
ตรงไปตรงมานะครับ
อืม
อาจจะดูเหมือนถ้าเป็นคนต่างจังหวัดหรือคนอุทัยเนี่ยเขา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 โอเคอยู่แล้วเพราะมันเป็นบุคลิกของนักเลงบ้านนอกนะ
ครับ อืมอืม
<laughs> แต่แต่ คนกรุงเทพอาจจะดูไปอีกอย่างหนึ่งนะครับ
อ่า
แต่อันนี้เราก็ต้องบางทีเราไปให้ห้ามคนคิดนั่นมันคงเป็นไปไม่ได้
ครับฮะฮะ
<laughs> ครับผม
แต่ตัวตนจริงก็ ไม่ใช่อย่างที่เขาคิดหรอก
อืมก็เนี่ยจะดูบ้านผมผมอยู่ชีวิตผมอยู่ความเพื่อนผมเนี่ยไปหาผมบอกบอกเคยพูดกับผมโทษนะครับจะคำว่าเจ้าพ่อแดกไข่ดาวว่า
<laughs>
<laughs> ทอดไข่ดาวกินเองนะครับผมมันมันผมว่ามาแล้วแต่มุมมองคนอื่นนะฮะเพียงแต่ผมไม่ไปเป็นไม่ไปเป็นเจ้าพ่อตามคำพูดเขาแค่นั้นเอง
ครับ อืมอืม
เกิดอะไรขึ้นก็ตามเนี่ยมนุษย์เนี่ยผมว่า ต้องดูที่ตัวเองก่อน
อ่า
เริ่มต้นตรงนี้แล้วค่อยๆดูไปถึงจะไปดูคนอื่น
ครับ
เรายังตามใจตัวเราเองไม่ได้ทุกเรื่อง
อืม
เราคงให้คนอื่นมาตามใจเราทุกเรื่องคงเป็นไปไม่ได้นะครับผม
ครับ ครับ เขาว่าว่าถ้าจะดูเอ่อท่าทีของภูมิใจไทยในทางการเมือง ดูที่ชาดานี่แหละ
โอ้ไม่ถึงขนาดนั้นแล้วครับผม
อืม
ผมก็ทำทุกอย่างตามมติพรรคนะครับผมแล้วก็
ครับ
ผมเป็นคนที่รักษากติกา
ครับ
นะครับอันไหนที่ที่ไม่ยอมรับก็จะนิ่งไปเพราะว่าเราลงสู่ในในระบบนี้แล้วเราก็ต้องยอมรับ
อ่าอ่า ครับ ครับ
แล้วก็ผมก็ในฐานะรองหัวหน้าพรรคนะคนก็อาจจะมองเพราะนั้นแต่ภูมิใจไทยก็คือภูมิใจไทยนะครับผม
อืม ครับ เพราะว่าธรรมนัสก็สนิทเดชอิศก็เพื่อนเอ่อเพื่อนกันอีก
ครับ ครับผม
แล้วกับ ก็คือตกลงนี่มีพวกอยู่ทุกพรรคเลยเหรอครับ
ทุกพรรคครับผมเพราะผมผมให้เกียรติทุกคนอยู่แล้วนะครับผมแล้วก็จากการที่เราอยู่ตรงนี้มานานพอสมควรนะ
อืม อืม ครับ
ไม่ว่ารุ่นพี่รุ่นน้องรุ่นเดียวกันทุกคนแล้วผมก็ให้ความปรารถนาดีกับทุกคนนะครับ
อืมอืม
ให้ให้ปรารถนา ทาง เลขาพรรค ก้าวไกลยังบอกว่าสี่ปีที่ผ่านมาผมมีจุดยืนชัดเจน
ครับ ครับ
เรื่องไหนที่โนก็โน
อืม
ผมผมเล่าให้ฟังเรื่อง
อ่า
ก่อนที่จะโหวตครั้งหลังเนี่ย
ครับ
เรื่องว่ารัฐธรรมนูญกับ ข้อบังคับไหนใหญ่กว่ากัน
ฮะ
ผมไม่ใช่นักกฎหมายนะแต่ผมก็ถือว่ายังไงรัฐธรรมนูญมันก็ใหญ่กว่าข้อบังคับ
ครับ
คุณคุณเลือกนายกตามวาระวาระตามรัฐธรรมนูญแต่เวลาคุณเสนอชื่อผู้เป็นนายกคุณใช้ญัตติ
อืม
ใช่ไหม
ใช่ใช่
มันคราวนี้มันไม่มีข้อกฎหมายไหนที่เป็นนั้นวันนั้นเนี่ยผมก็เสนอบอกว่าถ้าผมพูดไปฝ่ายผมคงจะไม่ชอบ
อืม
แต่ผมบอกบอกว่ารัฐธรรมนูญใหญ่กว่าแต่ด้วยแต่นี่มันมีเอาอย่างนี้แล้วกันเราหาทางออกด้วยกันก็คือว่าให้เสนอให้คุณพิธาในโหวตอีกครั้งหนึ่งเราไม่ต้องมาตีความกัน
อืม
โหวตอีกครั้งหนึ่งแต่ถ้าไม่ได้ให้หยุด ได้ไหมมันเป็นมารยาทด้วย
ครับ
ทางทางเลขาพรรคท่านก็น่ารักนะเลขาพรรคก้าวไกลก็บอกว่าเข้าใจจุดยืนผมแต่มันเป็นเรื่องของมุมมองเรื่องของมารยาทเมื่อมารยาทเป็นเรื่องของมุมมอง
อืม อืม
ผมก็บอกว่าผมทำเนี่ยทำในฐานะคนกลาง
อ่า
ในที่ประชุมสามฝ่ายผมพูดในฐานะคนกลางนะเพราะผมผมนักแก้ปัญหา
ครับ ครับ
ผมไม่ใช่นักสร้างปัญหา <laughs> ผมชอบแก้ปัญหาครับวันนั้นผมเข้าไปฝ่ายผมก็ไม่พอใจผมแต่ผมก็บอกว่านี่คือมันจะได้ไม่ต้องมาเถียงกัน
อืม อ่า
ปรากฏว่าเขาไม่เอาไม่เอาก็กลายเป็นผมก็เลยว่างั้นผมขออนุญาต <laughs> คือคือผมถือว่าจะอะไรก็แล้วแต่มันต้องคุยกันด้วยนะ
ครับ ครับ แล้วอย่างเงี้ยพี่ชาดา ถ้าอย่างนั้นวันที่สี่เนี่ย จะจบไหมโหวตนายก
โอ้วันนี้ผมตอบไม่ได้จริงๆนะผมผมผมคืออย่างนี้ครับ แหมถ้าตอบได้รวยตายเลย
<laughs>
<laughs> ผมอยู่ห่างจากชั้นผู้บริหารเยอะผู้ใหญ่ผู้ใหญ่เขาคุยกันนะเราเขาก็จะมาบอกตอนที่ประชุมพรรคอะไรเงี้ย
อืมอืม อืม ครับ
ไม่ใช่ว่าผมจะไปโอ้โหรู้ทุกเรื่องในพรรคนะครับแล้วก็
อืมอืม
ผมเชื่อว่า ใครจะเป็นนายกวันนี้นะผมว่าคนที่สร้างเกมนี้ขึ้นมายังไม่รู้เลยมั้งครับว่าใครจะเป็น เพราะมัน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 เกมมันโอ้โหมันมั่วไปหมด
เกม เดี๋ยวนะ มีคนสร้างเกมเลือกเลือกนายกด้วยครับ
หมายถึงว่าก็หมายถึงว่าคนที่ต้องการอย่างนั้นพรรคนั้นพรรคนี้เนี่ยแต่ละพรรคนี่ก็ยังไม่รู้เลยว่าเกมนี้จะจบยังไงนะครับผม
อ๋ออ๋ออ๋อ อืม อืม อืม
มันก็ต้องเป็นเรื่องที่ที่ว่าต้อง มันต้องคุยกันต้องจอยกันเยอะแยะพอสมควรนะแต่อะไรก็แล้วแต่ก็ภาวนาให้จบไวๆนะ
อืม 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 ถ้าจับได้ก็ดี
ครับจบได้ก็ดีวันที่สี่เนี่ยผมก็อยากให้จบนะครับผมแล้วผมเชื่อว่าหลายคนหลายพรรคการเมืองก็อยากให้จบ
วันที่สี่ ครับ อ่า
นะฮะ
ถามจากใจตอบจากใจด้วยนะ
ครับผม
ระหว่างเศรษฐากับลุงป้อมเลือกใครครับ
ถ้าสมมุติให้ผมลุกขึ้นตอบว่าเห็นชอบไม่เห็นชอบระหว่างลุงป้อมกับเศรษฐาเอางี้แล้วกัน ผมพูดได้เลยนะครับว่า ผมจะต้องไปยืนข้างๆลุงป้อม
อืม
แล้วบอกว่าเศรษฐาครับ
<laughs> ทำไมต้องทำอย่างนั้น
อ้าวแล้วก็กราบลุงป้อมเดี๋ยวนั้นเลยครับผม
อ๋อครับ
ผมต้องไปยืนข้างๆลุงป้อมผมไม่มีทางที่จะหนีนะผมต้องไปยืนข้างลุงป้อม
อืม
แล้วผมจะบอกว่า เศรษฐาครับแล้วผมก็จะก้มกราบลุงป้อมเดี๋ยวนั้นเลยให้เลยว่าลุงป้อมครับผมรักและเคารพผม
อืม อืม อืม
เศรษฐานี่ผมไม่รู้ว่าไม่เคยเจอกันนะ
อืม
เขาอาจจะสัมผัสกับผมแล้วผมอาจจะไม่ประทับใจก็ได้แต่วันนี้ทางการเมืองคือการเมืองเป็นเรื่องของประเทศนะ
อืม ครับ
จุดยืนทางการเมืองนี่สำคัญ
อืม
วันนี้ถ้าลุงป้อมอายุสี่สิบผมเลือกแน่นอน
อืม
ใช่ไหม
ครับ <laughs>
คราวนี้การบริหารงานเนี่ยมันก็เพราะนั้นแต่คราวนี้ผมมองว่า ลุงป้อมเป็นคนที่น่ารักมากแล้วก็แต่รอบข้างผมไม่รู้เป็นยังไงนะครับผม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 เรียนตรงๆแล้วก็ทุกวันนี้หัวใจผมนอนคิดเมื่อคืนนี้เลยนะครับท่านถามตรงประเด็นมากนอนคิดแล้วบอกว่า
ครับ อืม
ผมจะต้องไปยืนข้างๆลุงป้อมนะฮะแล้วก็ตอบว่า
อืม
ไม่ใช่ลุงป้อมนะแล้วก็ต้องก้มกราบลุงป้อมเลยนะแล้วผมเชื่อว่าคนอย่างลุงป้อมไม่โกรธผม
อืม อืม
ผมคิดอย่างนั้นด้วยนะคนอย่างลุงป้อมไม่โกรธผมแต่มันเป็นไปไม่ได้ลุงป้อมไม่ลงนะครับเชื่อผม
เหรอ แล้ว แล้วถ้ามีคนเล่นพิเรนว่าเสนอชื่อประกบกันเลย เศรษฐากับลุงป้อมในคราวเดียวกันเนี่ย
อืม ก็ก็ต้องอย่างที่ผมตอบไปนะครับผม <laughs>
อันนี้อันนี้คือถ้าเป็นแบบนั้นจริงๆใช่ไหมครับ
ครับผมอันนี้เราเป็นการพูดนะครับแต่โดยโดยหัวใจผมบอกได้เลยว่า
อืม อืม
วันข้างหน้าผมไม่รู้จะประทับใจท่านเศรษฐาหรือเปล่า
อืม
นะครับจะทำให้ผมประทับใจยอมรับในตัวเขาไหม
ครับ อืม
ผมก็ไม่ทราบได้นะครับเพียงแต่สูงเท่าๆกัน
ครับ <laughs>
<laughs> แต่ที่สำคัญคือ ลุงป้อม ในความเป็นลูกผู้ชายผมพูดเลยครับไม่ว่าวันนี้วันหน้าลุงป้อมจะรุ่งเรืองร่วงโรยยังไง
อืม
ผมก็ยังเคารพด้วยด้วยหัวใจจริงๆครับผม
ครับ ทีนี้การเมืองเนี่ยมันโหวตโหวตนายกคนที่สามสิบแต่ก็มีนายกคนที่ยี่สิบสามเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย ที่
นายกใครฮะคนที่ยี่สิบสาม
นี่ไงเขาจะกลับมาวันที่สิบ
อ๋อท่านนายกทักษิณครับผม
อ่ะคิดว่าเขาจะกลับมาไหม
<laughs> ผมเชียร์ให้เขากลับนะ
อ่ะทำไมครับ
โอ้คนเราผมผมกับนายกทักษิณก็ดีกันไม่มีอะไรกันนะครับถึงจะเอาเคยผมเอาเอาผมติดคุกนะฮะแต่ผมเป็นคนที่เล่นทุกอย่างตามกติกานะครับ
ครับ อืม ครับ
แล้ว เอ่อคนที่ประสบเคราะห์กรรมมาออกจากบ้านจากเมืองเนี่ย ผมผมเคยหนีคดีมาเคยหนีคดีเคยมีความรู้สึกเดียวกับท่าน
อืม อืม
นะผมเชื่อว่าที่ไหนไม่มีความสุขเท่าบ้านหรอก
ครับ
แล้วท่านก็ไม่ได้ไม่ได้เลวร้ายอะไร
อืม
นะครับก็เป็นเรื่องที่มันเป็นการเมืองก็ต้องมาว่ากันนะครับ
อืม
ผมว่า คนที่ประสบเคราะห์กรรมเราเห็นใครที่มีปัญหาเราไปมองแบบ มองสมน้ำหน้าผมว่าไม่ถูกจิตมันไม่สะอาด
ครับ
ผมโตมาอย่างนั้นนะครับ
ครับ
อขอโทษนะครับผมเนี่ย พ่อผมถูกยิง เสียชีวิตตอนผมอายุเจ็ดขวบ แล้วผมเนี่ยครับ เวลาที่ผมสวดละหมาดและสวดมนต์เนี่ยแม่ผมจะสอนตลอด หนูอยากขออะไรขอไปนะลูกจะขอสวรรค์ขอวิมานอะไรขอแต่อย่าแช่งใครนะ
อืม
แม่แม่ผมจะพูดคำนี้บอกอย่าแช่งใครเด็ดขาด
ครับ
เพราะว่าแม่เขากลัวผมจะไปแช่งคนที่ฆ่าพ่ออะไรเงี้ยนะครับ
อืมอืม
แม่ผมเลี้ยงมาแบบนั้นแล้วผมก็ไม่เคย
ครับ
ไม่ว่าใครประสบข้อกรรมผมเห็นได้แต่แบบผมก็จะสลดในใจแล้วก็มีความรู้สึกแบบเอาใจเป็นกำลังใจให้เขาถึงจะรู้จักหรือไม่รู้จักนะครับผม
ครับ พี่ชาดาปีนี้หกสิบสอง
ครับผม
เส้นทางทางการเมืองนี่จะแปลนไว้อีกอีกกี่ปีครับหรือว่าจะยังไงครับ
คือคือผมพูดอย่างนี้นะการเมืองผมไม่ทิ้งทั้งชาติ
ครับ
นะครับแต่ถ้าจะเป็นตัวแทนประชาชนเนี่ยจะลงสมัครเนี่ยก็ สมัยหน้าก็น่าจะพนันแล้วมั้งครับแต่ผมไม่ทิ้งการเมืองนะ
อืม
ผมไม่ ผมอาจจะไม่ลงสมัครสส
ครับ
แต่ผมก็จะอยู่ในพรรคการเมือง
ครับ
ผมก็จะทำงานการเมืองตามอุดมการณ์ตามความคิดผม
ชาดา ไทยเศรษฐ์ในอีกมุมมองหนึ่งนะครับใครที่รอดูอยู่ว่าโหวตนายกวันที่สี่สิงหาจะได้เห็นชาดาลุกขึ้นอภิปรายหรือไม่มีคำตอบแล้วนะครับวันนี้ผมต้องขอขอบคุณพี่ชาดามากนะครับขอบคุณครับ
ครับผมครับขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ น้ำตาลไปเอาบีบอกเอาเอาซองคอให้หน่อยดิเดี๋ยวก็งึกงักงึกงักอีกคอผมเอียงงี้เลยนะหมอบอกอย่าไปดูว่างั้นเดี๋ยวจะเสียบุคลิกมันอดไม่ได้มันแบบยิ่งยิ่งถ้าอดนอนหรือเครียดด้วยนะไปหนักเลย
ไปหนักเลยใช่ไหมครับ
ครับแต่สมัยผมเป็นมาตั้งแต่หนุ่มๆแล้วไงแต่ตอนหลังมันเบาไปเยอะ